กลับบ้านกันเลย มาตลาดได้ของแล้ว <coughs> ภูเขาไฟ มะทุเรียนภูเขาไฟโลละร้อย ลูกหลอดมันดอกนี่เนาะ <laughs> ลูกใหญ่มัน เป็นส่งไปทางอื่นเบิดล่ะ ลูกเล็กๆนี่พี่น้องตลาดวารินเช้าๆอ่า ได้ของแล้วก็จะกลับบ้าน รถลากอะไรเช้าๆมาไปก็มาตลาดนะพี่น้องเนาะ <coughs> ต้องรีบกลับแล้ว ต้องรีบกลับเพราะว่า อ่าประมาณเจ็ดโมงนี่ รถจะติดพี่น้องรถจะติด ช่วงนี้รถยังบ่ติดปานใดหกโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะไปทำงานไปโรงหลอกโรงเรียนเนาะเด็กเล็กเด็กน้อย บุตรหลานไปโรงเรียน <coughs> ช่วงนี้ก็ไปสำบายก่อน พี่น้องเช้าๆมา หาอยู่หากินคือกันเช้าๆมาเนาะ นี่อำเภอวารินนะคะ เช้าๆมาก็หาอยู่หาเปิดฝ่าวอ่ะไปก่อนเลยจ้าถ้าฝ่าว เดี๋ยวเขาพอฝ่าวเขาจะชมวิวไปก่อน <laughs> ชมวิวไปก่อน มาเป็นฝนจะตกเมื่อคืนนี่ก็บ่ตกอ่า ถึงว่ามื้อนี้ฝนจะตกบ่ อันนี้ข้ามสะพาน สะพานกุดปลาขาวก่อนพี่น้องอันนี้สะพานกุดปลาขาว สะพานปลาขาว เขาบ่ให้แซงเทิงสะพานเด้ ล่ะ <laughs> เพิ่นฝ่าวเพิ่นเพิ่นแซงเทิงสะพานเลย อ่าไปไปไปฝ่าวกับไป เช้าๆนี่ไผกับฝ่าวเนาะ ไผกับฝ่าวพ่อไผพ่อเล่า เดินทางปลอดภัยนะทุกคน เดินทางปลอดภัยนะคะ